ไปท่านนายกรัฐมนตรีจะขอชี้แจงครับขอเชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ และเพื่อนสมาชิก ผู้ทรงเกียรติทุกท่านค่ะ ตลอดระยะเวลาสองวันนะคะของการอภิปรายนะคะ ก็เป็นสองวันที่ ดิฉันได้ยินชื่อตัวเองมากที่สุดในชีวิตนะคะ และคิดว่าทุกๆท่านนะคะก็คงได้ ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะเต็มความสามารถนะคะก็อะไรที่เป็นเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์ก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนค่ะ แล้วก็อะไรที่เรากระทบกระทั่งกันบ้างนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะทำงานร่วมกันต่อไปได้ค่ะ ท่านผู้นำฝ่ายค้านนะคะก็ได้ย้ำในเรื่องของ ภาวะผู้นำนะคะแล้วก็ในเรื่องของการถูกครอบงำนะคะอยู่หลายครั้ง คนที่ย้ำ เรื่องเดิมๆอยู่หลายครั้ง ไม่แน่ใจว่านั่นคือสิ่งที่ตัวเองขาดหรือไม่ นะคะแต่ว่า จริงแล้วเนี่ยดิฉันก็ คิดว่า เราก็ ไม่ต้อง คิดแบบนั้นก็ได้นะคะที่จริงไม่ใช่แค่ดิฉันค่ะที่ถูกกล่าวหาเรื่องการถูกครอบงำ นะคะ ท่านเองก็ถูกกล่าวหาว่าถูกครอบงำเช่นกันแต่ว่าต่างกันค่ะตรงที่ ดิฉันถูกกล่าวหาว่าถูกครอบงำโดยคุณพ่อ นะคะของท่านถูกครอบงำโดยคนที่ไม่ใช่พ่อ นะคะก็มีความต่างกันค่ะแล้วก็ดิฉันคิดเลยว่า ไม่อยากให้ใครพูดแบบนี้นะคะ ส่วนตัวของดิฉันเองดิฉัน จริงๆเคารพแล้วก็ให้เกียรติท่านผู้นำฝ่ายค้านนะคะแล้วก็ไม่เคยรู้สึก เช่นนั้นเลยมันก็ไม่ได้เคยออกมาจากปากดิฉันนะคะว่าจะสงสัยในภาวะผู้นำของท่านหรืออย่างไรนะคะจริงเราอายุใกล้ๆกันเราควรมีความเข้าใจแล้วก็จริงๆในเรื่องของ เส้นทางทางการเมืองก็มีความ คล้ายกันอยู่บ้างนะคะ ไม่ว่า เราจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย เราก็เจอชะตากรรมนะคะและการถูกกระทำของพรรคการเมืองนะคะทำให้เรา มาถึงวันนี้นะคะเพราะว่าถ้าพรรคของดิฉันไม่ถูกกระทำทางการเมืองในวันนี้ เราอาจจะยังมีนายกที่ชื่อดอกเตอร์ทักษิณก็ได้นะคะแล้วพรรคของท่านก็อาจจะยังมีหัวหน้าพรรคที่ชื่อธนาธรก็ได้ นะคะซึ่งอันนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะชะตากรรมมันมาถึงแบบนี้ชะตากรรมการเมืองนะคะมาเป็นแบบนี้ทั้งดิฉันและทั้งตัวท่านก็คงจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะคะแล้วก็ การที่จะด้อยค่า คนอื่นแบบนี้ดิฉันคิดว่าก็อย่าทำเลยค่ะ อีกอย่างนะคะการที่ ดิฉันเป็น ลูกของดอกเตอร์ทักษิณนะคะก็แน่นอนล่ะค่ะถูกวิจารณ์ถูกปรามาสมาตั้งแต่ยังเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่แล้วนะคะแล้วก็จนถึงวันนี้ที่ฉันดิฉันเป็นนายกชื่อ คนที่ถูกเมนชั่นรองจากดิฉันก็คงจะเป็นท่านนะคะท่านคุณพ่อเนี่ยค่ะก็ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะแต่ว่าดิฉันเองก็คิดเลยว่า มันก็คงไม่ใช่เรื่องเสียหายเช่นกันนะคะที่ดิฉันจะรับฟัง หรือว่านำข้อแนะนำของดอกเตอร์ทักษิณนะคะมาใช้หรือมาพิจารณาเพราะว่าท่านก็เป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถแล้วก็ถูกยอมรับในวงกว้างทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ถ้าความคิดของท่านจะเป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติแล้วก็ประชาชนดิฉันมั่นใจว่านั่นก็จะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ก็มีนักการเมืองอีกหลายๆท่านนะคะที่ โดนในเรื่องของการตัดสิทธิ์ จากการยุบพรรคจากตัดสิทธิ์ทางการเมืองเอ่อมากน้อย ต่างกันนะคะก็ยังเห็นว่าทุกๆคนค่ะก็ยังเดินหน้าทำงานในเรื่องการเมืองอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนโยบายการเดินหาเสียงพบพี่น้องประชาชน นะคะก็ยังทำได้นะคะทำไมถึงเป็นเรื่องของท่านทักษิณเพียงคนเดียว ที่เอ่อเป็นประเด็นนะคะหรือว่าท่านทักษิณอาจจะโดนตัดสิทธิ์ยกกำลังสองก็ไม่แน่ใจนะคะ ในประเด็นอย่างเรื่องประเด็นของ อุยกูร์นะคะที่เรามีการอภิปรายต่อ ก็ ที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีกฎหมายของผู้ลี้ภัยนะคะเมื่อมีการลักลอบเข้าเมืองเข้ามาเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะโดยที่ จะมีการยึดหลักมนุษยธรรมแล้วก็สิทธิมนุษยชนนะคะแต่ว่า ในการที่เราจะขังเขาไว้เป็นสิบปีเนี่ยประเทศจีนซึ่งเป็นประเทศแม่เนี่ยเขาก็ขอในการรับตัวนะคะแล้วก็มาทวงถามโดยที่ประเทศอื่นๆก็ยังไม่ได้มีการประเทศที่สามนะคะยังไม่เคยมีการมา ทวงอย่างเป็นทางการหรือว่ามาขออย่างเป็นทางการนะคะเราก็ ติดต่อกับจีนเรียกร้องให้ เอ่อ เอ่อ make sure ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะซึ่งเขาก็ยอมทำจริงจังเป็นหนังสือออกมานะคะแล้วก็สิ่งนี้ก็เป็นถือว่าเป็นพันธสัญญาต่อสังคมโลกค่ะ เราจึงต้องรีบส่งกลับไปนะคะอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าคณะของท่านรองนายกภูมิธรรมนะคะก็เพิ่งเดินเดินทางไปติดตามมาห้าวันที่แล้วเองนะคะแล้วก็ทุกคนปลอดภัยอยู่ที่บ้านดิฉันเชื่อว่านี่คือวิธีที่ที่ดีที่สุดนะคะสำหรับทุกฝ่ายและที่สำคัญก็คือดีที่สุดสำหรับประเทศไทยค่ะ แล้วก็ท่านก็ถามค่ะว่าชาวอุยกูร์สมัครใจหรือไม่นะคะท่านต่อว่ารัฐบาลว่าไม่ทำตามใจชาวอุยกูร์นะคะดิฉันรับฟังแต่ว่าสิ่งที่ฉันดิฉันต้องคิดเป็นอันดับแรกนะคะก็ค่ะก็คือว่าคนไทยต้องการอะไร แล้วอะไรดีที่สุดสำหรับประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ดิฉันคิดแล้วก็ทีมทั้งหมดในคอรอมอก็ต้องปรึกษากันแล้วก็คิดอย่างนี้เช่นกันนะคะการที่ ส่งกลับไปเนี่ยอะไรคือประโยชน์สูงสุดของประเทศไทยนะคะ แล้วการที่เขากลับไปแล้วปลอดภัยเป็นสิ่งที่ดีกว่าหรือไม่ กับกว่าการที่เขาต้องมาอยู่ใน ที่ที่เขาโดนกักเป็นสิบปีนะคะ ส่วนที่มีบางประเทศนะคะมาประณามหรือว่าไม่ยอมรับ เราก็เคารพทุกความคิดเห็นค่ะแล้วสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเราต้องใช้เวลาแล้วใช้การอธิบายที่แหละค่ะที่จะทำให้ทุกประเทศเข้าใจตอนแรกแน่นอนว่าหลายๆประเทศก็คิดไปต่างๆนานาว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ไม่แปลกแล้วก็ไม่ผิดด้วยค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่ทราบว่าประเทศไทยกับประเทศจีนได้คุยอะไรกันได้มีหนังสือรับรองเกิดขึ้นเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่จริงจังค่ะถ้าถ้าสมมติว่า มีหนังสือรับรองแล้วมันไม่เป็นแบบนั้น ประเทศจีนเองก็จะ ถูกมองไม่ดีในสายตาของประเทศอื่นๆในโลกเช่นกันนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ เราก็คิดอย่างนั้นแหละค่ะถึงได้มั่นใจแล้วก็ส่งอุยกูร์กลับไปนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการอธิบายให้ให้ทุกประเทศเข้าใจนะคะ แล้วก็ที่ท่านได้กล่าวหารัฐบาลนะคะว่าทำผิดเรื่องนี้ก็ต้องถามจริงๆว่าท่านได้มองเปิดตามองครบ ในของมิติของในโลกหรือเปล่านะคะจริงท่านเป็นนักสิทธิ มนุษยชนนะคะมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกนะคะก็ไม่แน่ใจว่า หรือว่าท่านจะสองมาตรฐานสำหรับรัฐบาลนี้โดยเฉพาะนะคะเพราะว่าเท่าที่จำได้ก็ยังไม่มีพรรคการเมืองไหนเลยนะคะที่ยังมีที่มีนโยบายในเรื่องของผู้ลี้ภัยนะคะท่านก็อาจจะใช้โอกาสใช้เวทีนี้ออกนโยบายประกาศเลยก็ได้ค่ะว่าจะทำตามที่ผู้ลี้ภัย ต้องการในทุกกรณีนะคะหรือว่าจะมีแนวทางอย่างไรบ้างนะคะประชาชนก็จะได้รับฟังนะคะก็ใช้เวทีนี้ซะเลยนะคะ ในเรื่องของการ แก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยค่ะ ตอนนั้นเราเป็นฝ่ายค้านด้วยกันนะคะแล้วก็ลงสัตยาบันร่วมกันแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะร่วมกันผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายหน แต่ว่าทำไม่สำเร็จนะคะเมื่อเรามาเป็นรัฐบาลนะคะก็ได้แถลงนโยบายนี้ต่อรัฐสภานะคะจุดยืนก็คือการแก้ไข รัฐธรรมนูญโดยไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองนะคะเพียงแต่ด้วยข้อกฎหมายที่ซับซ้อนนะคะทำให้การ แก้ไขทำได้ยากมีข้อเห็นต่างจากพรรคร่วมรัฐบาลนะคะแล้วก็วุฒิสภาทั้งในเรื่องของกฎหมายการทำประชามติแล้วก็จำนวนครั้งในการทำประชามติค่ะแต่เราก็ยังพยายามเดินไปข้างหน้านะคะท่านเรียกร้องให้ดิฉันแสดงภาวะผู้นำนะคะจริงๆไม่ต้องเรียกร้องนะคะเพราะว่าดิฉันก็ทำอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีการหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลตลอดในทุกๆนโยบายที่ต้องหารือหารือกันนะคะซึ่งมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะแสวง จุดที่แสวงจุดที่ร่วมด้วยกันแล้วก็สงวนจุดต่างให้ให้ชัดเจนนะคะ จนล่าสุดค่ะพรรคร่วมรัฐบาลที่ซึ่งเคยไม่เข้าประชุมเนี่ยนะคะก็ตกลงลงมติเห็นชอบร่วมกันนำเรื่องยื่นศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ซึ่งก็เข้าใจค่ะแม้ว่าจะช้าไปบ้างอาจจะไม่ทันใจนะคะแล้วก็แต่แน่นอนว่านี่ก็คือเป็นโอกาสที่ ชัดเจนแห่งความสำเร็จนะคะแล้วก็ ส่วนภาวะผู้นำของดิฉันนะคะเราดิฉันคิดว่าดิฉันก็ต้องมีความอดทนนะคะเราเป็นพรรคร่วมเราเป็นรัฐบาลที่มีพรรคร่วมหลายพรรคก็ต้องมีความอดทนมีเหตุผลนะคะแล้วก็ต้องมีความจริงใจด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือสิ่งนี้ที่ฉันยึดถือนะคะแล้วก็มองเห็นว่าผลสำเร็จจะเป็นยังไงอันนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะว่าถ้าจะ ให้ดิฉัน ไม่ได้เป็นผู้นำในลักษณะนี้นะคะให้ดิฉัน ต้อง ดันทุรังไปแต่พังทุกรอบอย่างนี้มันก็จะไม่ไม่เป็นผลสำเร็จนะคะดิฉันก็เชื่อว่าการที่จะดันทุรังแบบนั้นจะไม่เกิดผลดีกับรัฐบาลของดิฉันค่ะ ก็มีเพื่อนสมาชิกนะคะก็ได้อภิปรายในเรื่องการต่อสู้ของประชาชนนะคะก็ต้องขอเรียนว่ารัฐบาลนี้นะคะเคารพในสิทธิเสรีภาพการแสดงออกของทุกฝ่ายค่ะแล้วก็ไม่เคยลืมนะคะว่าครั้งหนึ่งเราเคยบอบช้ำเจ็บปวดขนาดไหนนะคะพรรคการเมืองที่ต่อสู้ร่วมกับประชาชนนะคะเราก็ยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนอย่างเปิดเผยนะคะ ในพรรคของเรานะคะก็เต็มไปด้วย นักการเมืองที่ต่อสู้เคียงข้างกับประชาชนมานะคะแล้วก็แน่นอนว่าเราเห็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญนะคะมีคนเสื้อแดง หลายคนในพรรคนะคะก็คือมีลูกหลานของคนเสื้อแดง อีกมากมายนะคะในพรรคนะคะซึ่งเราก็ ถึงเราจะไม่ได้เอาพกหมวกพกผ้าพันคอมานะคะแต่ว่าเราก็แสดงเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็อยู่ในใจของพวกเราเสมอนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่พวกเราเป็น นะคะ เอ่อท่านประธานที่เคารพคะ ถ้าคำว่า ดีลนะคะหมายถึงการ เจรจาหาข้อสรุปร่วมกันนะคะการเมืองทุกที่ในโลกใบนี้ก็ต้องมีการดีลกันทั้งนั้นแหละค่ะ แล้วก็รัฐบาลของเรานะคะ ตั้งมาก่อนหน้านี้นะคะพรรคของเรา ก็ดีลกับพรรคของท่านพรรคของท่านก็มาดีลกับพรรคของเรานะคะเรายกมือโหวตให้แคนดิเดตของท่านนะคะแคนดิเดตนายกของท่านนะคะด้วยความที่เราก็เชื่อนะคะว่าท่านสามารถรวมเสียงสวสำเร็จแล้วนะคะเราก็ดีลกันแบบนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในระดับสองคนระดับทุกๆคนในพรรคเราก็ดีลกันแบบนั้นว่าท่านรวมเสียงสวสำเร็จท่านก็ยืนยันดีลกับเราแบบนั้นเราก็ดีลด้วยนะคะแต่ว่าที่ผ่านมานะคะ เรา เราก็รักษาคำพูดของเรามาเสมอ นะคะแล้วก็ ท่านก็ดีลกับเรามาเสมอเช่นกันนะคะเราก็ทำตามดีลทุกอย่าง เมื่อปีหกสองพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับหนึ่ง แต่พอโหวตเลือกนายกท่านก็มาดีลให้เรานะคะยกมือให้แคนดิเดตของพรรคท่านซึ่งมาเป็นอันดับสามนะคะเราก็ทำตามดีลให้ท่านทุกอย่างนะคะการเลือกตั้งปีหกหกท่านเป็นพรรคอันดับหนึ่งมาดีลกับเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเราก็ตอบตกลงแล้วก็ยกมือให้ท่านอีกครั้งนะคะครั้งแรกไม่ผ่านนะคะอย่างที่ท่านตกลงไว้ เราก็ยกมือให้ท่านอีกเป็นครั้งที่สองตามที่ท่านมาดีลกับเราไว้นะคะ แล้วก็ยกมือให้แคนดิเดตของพรรคท่านมาตลอดนะคะแต่ว่าเท่าที่จำได้นะคะท่านยังไม่เคยยกมือให้พรรคให้แคนดิเดตของพรรคเราเลยนะคะ แล้วก็เมื่อท่านตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จค่ะเราก็เดินหน้าตั้งรัฐบาลต่อไปนะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของระบบรัฐสภา นะคะก็เกิดขึ้นกับพรรคเรา มาแล้วนะคะก็เกิดขึ้นกับพรรคท่านเช่นกันนะคะเราก็รู้ดีว่าการ ตั้งรัฐบาลในครั้งนี้จะต้องพบกับความยากลำบากพบกับการ ต้องอธิบายให้ประชาชนฟังนะคะแต่ว่าถ้า เรามีความตั้งใจอย่างมากที่จะผลักดันนโยบาย สู่ประชาชนจริงๆเราทราบอยู่แล้วตัวเลขก็บอกศักยภาพของประเทศไทยช้าโตช้ามาเป็นสิบปี นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่วันนั้น เราจะมีนโยบายที่ออกไปถึงมือประชาชนแบบวันนี้หรอคะ การที่ท่านพูดถึงเรื่อง นโยบายไม่ตรงปกอะไรต่างๆแต่ชาวบ้านได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทถามประชาชนแล้วหรือยังว่ามีความสุขกับสิ่งนั้นหรือไม่การกระตุ้นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นถูกกระตุ้นแล้วถ้ายังไม่กระตุ้นเลยมันจะกระเตื้องแบบวันนี้หรือไม่ใช่ไหมคะการที่เราได้เริ่มทำถ้าไม่เริ่มนับหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นวันนี้ก็ยังจะติดลบอยู่ถ้าเราไม่เริ่ม จากลบมาเป็นศูนย์และศูนย์ไปเป็นบวก เมื่อไหร่ประเทศไทยจะเคลื่อนไปข้างหน้าล่ะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อไทยหรือรัฐบาลนี้ก็แบกไว้ค่ะในเรื่องการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจว่าเราได้ทำนโยบายต่างๆแล้วก็ได้เดินสายคุยต่างประเทศนำเงินเข้าประเทศ แล้วนะคะ ทำให้การลงทุนของประเทศไทยสูงสุดในรอบสิบปี แล้วนะคะทั้งๆที่เราเป็นรัฐบาลยังไม่ถึง หนึ่งปี แค่หกเดือนเท่านั้นนะคะเราก็เริ่มแล้ว ดิฉันเชื่อว่านะคะ ใน ทุกๆที่นะคะไม่มีใคร อยากที่จะถูกเป็นผู้กล่าวหาหรอกค่ะ ในวันนี้นะคะเพื่อความชัดเจนแล้วก็สร้างแนวการเมืองแบบใหม่ท่านก็ควรจะประกาศให้ชัดไปเลยค่ะว่าสมัยหน้าท่านจะร่วมหรือไม่ร่วมกับใครพูดให้ชัดตั้งแต่วันนี้ประชาชนก็จะได้เกิดความสบายใจค่ะขอบคุณค่ะ
ครับไม่มีผู้อภิปรายแล้วนะครับตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดวรรคสามประกอบข้อเจ็ดสิบห้าผู้เสนอ